เชื่อไหม บรรยากาศที่เหมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ แต่เราอยู่กันที่ใจกลางทองหล่อ โครงการ CHEWATHAI RESIDENCE THONGLOR เป็นคอนโด Low Rise แปด ชั้น มีความเป็นส่วนตัวสูง เพราะทั้งโครงการมีเพียง หนึ่งร้อยสามสิบ ยูนิต ที่นี่ตั้งอยู่ใจกลางทองหล่อในซอยแจ่มจันทร์ จึงโดดเด่นมากในเรื่องของทำเล เพราะตั้งอยู่ใกล้กับ community mall ต่างๆ รวมถึงร้านอาหาร บาร์ และแหล่ง hangout มากมาย รอให้คุณแวะเวียนเข้ามาตลอดทั้งวัน ดีไซน์เองก็มีความโดดเด่นไม่แพ้กัน โดยได้ทีมสถาปนิกระดับแนวหน้าของไทยอย่างอะตอมดีไซน์ มาทำให้พื้นที่นี้กลายเป็นโอเอซิสที่โอบล้อมคุณด้วยธรรมชาติ ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า ครบทั้งเที่ยวและพักผ่อนอย่างสงบในทำเลเดียว ตามคอนเซ็ปต์ LiveLarger นั่นเองค่ะ Main Facility ทั้งหมดมาในธีมความครบครันท่ามกลางธรรมชาติ เริ่มตั้งแต่ห้อง Lobby สำหรับรับรองแขกและนั่งทำงาน สระว่ายน้ำรูปทรงอิสระที่มีต้นไม้โอบล้อม ช่วยบดบังสายตาจากผู้คนภายนอก ไปจนถึงห้องฟิตเนสที่เห็นวิวสระแบบพาโนรามา เสมือนว่าได้ออกกำลังกายอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆ โครงการนี้มีห้องด้วยกัน สาม แบบ ก็คือ one bedroom one bedroom plus และ two bedroom โดยทุกห้องจะมาแบบ fully fitted พร้อมระบบ Digital Door Lock และพื้นที่ระเบียงพร้อมกระถางและต้นไม้ใหญ่ ที่ติดตั้งระบบน้ำหยดอัตโนมัติไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ห้อง one bedroom จะแบ่งเป็น สี่ ส่วนด้วยกัน คือพื้นที่โถงหน้าประตูที่มีครัวปิด ห้องนั่งเล่นที่ติดกับพื้นที่ระเบียง มีความสูงจากพื้นถึงเพดาน สองจุดหกห้า เมตร เพิ่มความโปร่ง โล่ง สบาย ห้องนอนสามารถวางเตียงได้ขนาด ห้า ฟุต มีชุดหน้าต่างแบบ Full Height และบานกระทุ้งช่วยระบายอากาศ พร้อมทาง Walk-in Closet สองฝั่งทางเข้าห้องน้ำ และปิดท้ายด้วยห้องน้ำ พร้อมชุดสุขภัณฑ์แบบครบครันค่ะ ห้อง One Bedroom Plus จะมีพื้นที่สำหรับวางโซฟาขนาด สามถึงสี่ ที่นั่ง หรือจะเพิ่มเป็นเตียงนอนขนาดเล็กก็ได้ ห้องครัวจะมี Hob and Hood เตาไฟฟ้า พร้อมตู้เก็บของ Built-in และชั้นวางของต่างๆมาให้ และมีประตูบานเลื่อนแบบ Full Height ช่วยป้องกันไม่ให้กลิ่นและควันขณะทำอาหารเล็ดลอดออกมา ห้องนอนสามารถวางเตียงได้เพิ่มเป็น หก ฟุต มีพื้นที่ปลายเตียงไว้สำหรับวางชุดทีวี มีตู้เสื้อผ้า built-in สูงเต็มผนังพร้อมชั้นวางของภายใน และยังติดตั้งระบบ Home Automation ช่วยเปิดปิดไฟและแอร์ภายในห้องด้วย ห้องน้ำจะปูผนังแบบแกรนิโต พร้อมชุดสุขภัณฑ์แบบครบครันเช่นกันค่ะ ห้อง two bedroom จะมีความพิเศษขึ้นไปอีก เพราะห้องครัวและ living area จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อการใช้งานที่สะดวกยิ่งกว่า ห้อง Master Bedroom จะมีประตูบานเลื่อนแบบ Full Height มาให้ ช่วยเปิดรับแสงธรรมชาติและถ่ายเทอากาศได้มากขึ้น รวมไปถึงห้องนอนเล็กที่มีกระจกแบบ Full Height ให้ความรู้สึกโล่ง สบาย ห้องน้ำจะเพิ่มอ่างอาบน้ำมาให้ โดยห้องนี้จะเป็น Double Access สามารถเข้ามาได้จากทั้งทางห้องนอนและห้องนั่งเล่นค่ะ ความพิเศษของห้อง Two Bedroom นี้จะเป็นห้องมุมของแต่ละชั้นเท่านั้น จึงได้เปรียบมากในเรื่องของความสงบ และความเป็นส่วนตัวที่มากขึ้นไปอีกค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะบนชั้นดาดฟ้าเองก็ยังมีสวนลอยฟ้าที่มาพร้อมสนามพัตต์กอล์ฟและลานอเนกประสงค์ ข้อดีของโครงการนี้คือเป็นคอนโด Low Rise ที่เปิดให้คุณเห็นวิวเมืองรอบๆได้เต็มตา โดยไม่มีตึกสูงมาบดบัง พร้อมให้คุณมานั่งดื่มด่ำกับวิวสุด Exclusive นี้ได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าคุณจะชอบไลฟ์สไตล์แบบไหน จะกิน ดื่ม เที่ยว หรือความสงบ อยากอยู่กับธรรมชาติ ที่นี่ก็สามารถให้คุณใช้ชีวิตทั้งสองอย่างพร้อมๆกันได้เต็มที่ คอนโด CHEWATHAI RESIDENCE THONGLOR พร้อมให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า